สำหรับท่านที่มาเจอคลิปใหม่ๆนะครับ มีความสนใจอยากจะเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ภาษาอังกฤษจากผมนะครับ ซึ่งนะครับสอนตามสไตล์ของผมเองนะครับ สนุกไปบ้างนะครับ ตามสไตล์ตามตามความรู้ที่พอจะมีนะครับผมครับไปรวดเร็วเลยนะครับ หน้า แปดสิบเก้า แล้วนะครับนะขึ้นบทใหม่เลยนั่นก็คือ Unit eight นะครับ เมื่อกี้นะครับนะมีลูกคอมเมนต์เข้ามาว่าให้คุณครูหน้าทำอ่าให้หน้าทำเอ๊ะทำไมวันนี้พูดผิดเลย ให้ทำหน้า แปดสิบเอ็ด ให้หน่อยนะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด หน้า แปดสิบเอ็ด นี่ถือว่านักเรียนเรียนเร็วนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นบทที่ เจ็ด แล้วนะครับ หนังสือนี้มี สิบ บทนะครับนะ บทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ห้าเนี่ยใช้สำหรับเรียนเทอมแรก บทที่ หก ถึงบทที่ บทที่ สิบเนี่ยเรียนสำหรับเทอมที่ สอง นักเรียนเรียนมาถึงบทที่ เจ็ด บทที่ แปดนี่ถือว่าเรียนเร็วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับนะคุณครูท่านสอนเร็ว นะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยเขาก็สอบเทอมแรกกันไปแล้วนะครับนะ ก็มาเรียนเทอมสองแล้วโอเค เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะรีบทำนะลูกนะทำให้เสร็จ เดี๋ยวก็จะไปทำเล่มอื่นต่อ คือ New World One นะครับนะ ยังทำค้างอยู่ โอเคครับ ไปต่อในเรื่องวันนี้ออกนอกเรื่องเยอะ <coughs> ให้นักเรียนทำ crossword puzzle นะครับ puzzle แปลว่าปริศนา crossword แปลว่าคำไขว้นะครับนะคำไขว้ คำไขว้ปริศนาก็คือเนี่ยนะครับ เติมคำภาษาอังกฤษลงไปในช่องว่างนะครับ ทั้งเติมแนวนอนแล้วก็เติมแนวตั้งนะครับ Find เนี่ยแปลว่าค้นหา the word คำศัพท์ from จาก the picture จากรูปภาพ เพราะฉะนั้นมาหาคำจากรูปภาพรูปภาพอย่างนี้นะครับ หมายเลขหนึ่งนี่หมายถึงว่าให้ลูกเติมคำลงไปหมายเลขหนึ่งแนวแนวแนวขวางนะครับ แนว cross คุณครูก็เฉลยให้นะครับ เลขหนึ่งนี้ให้เติมคำว่า house นะครับ ตามภาพ house มีบ้านสองหลังนะครับนะ ก็ให้ใส่ s เข้าไปด้วย ก็เวลาเติมก็ s o u s e s นะครับ ใส่ s ด้วย แต่คุณครูพี่นันไม่เติมให้ด้วยเหตุผลตามที่ทราบมานะครับ แต่ว่าก็ช่วยเหลือให้ถึงขนาดนี้แล้ว ให้ลูกเขียนเข้าไปอย่างเดียวเองนะครับ ข้อที่ สาม ภาพที่ สาม ก็นี่นะครับ แนวขวางเหมือนกันก็คือฟาร์มนะครับ เป็นรูปฟาร์ม ก็ใส่ F A R M ฟาร์มเข้าไป ข้อที่ห้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็ใส่ซูเปอร์มาร์เก็ตเข้าไป ภาพที่ เจ็ด นะครับ ให้ใส่คำว่า movie theater นะครับ ก็นี่นะครับ M O V I E นะครับ movie T H E R T E R นะครับ movie theater เห็นไหมครับ ถึงจะยาวหน่อยไม่ต้องเว้นวรรคนะครับนะ แต่เวลาเขียนเขียนเว้นวรรคแต่เวลาเติมตรงนี้ไม่ต้องไปเว้นวรรคนะครับนะ เติมให้หมดทุกช่องเลย เดี๋ยวนักเรียนไปเว้นวรรคแล้วเสร็จเลยผิดนะครับ เอาต่อ ส่วนข้อ เก้า นี้นะครับ รูปนี้ก็คือ bus station นะครับ ให้ใส่คำว่า bus station เข้าไปไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ส่วนแนวลงนะครับ แนวนอนนะครับ แนวตั้งนะครับ แนวตั้ง แนวลงหรือแนวตั้งดาว แนวตั้งก็เติมลงมาอย่างนี้นะครับ ภาพแรกนี่นะครับ เป็นภาพโรงพยาบาลนะครับนะ hospital หมายเลขสองเนี่ยนะครับ นักเรียนก็เขียนว่า H O S host P I T T A L T hospital นะครับ ภาพที่ สี่ ก็คือแบงก์ธนาคาร ภาพที่ หก นี่วัดนะครับ temple ภาพที่ แปด นี่ภัตตาคารนะครับ restaurant ข้อที่ แปด นี่เลยนะครับ R E S T A U R A N T นะครับ restaurant ก็โอเคนะครับ แบบนี้นักเรียนชอบ คุณครูก็ช่วยเหลือให้แล้ว คือบอกคำศัพท์ให้แล้ว ก็นำไปเติมเองนะลูกนะ จบหน้า แปดสิบเก้า ไปต่อหน้าที่ เก้าสิบ เลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.